สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะน่าจะพอจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะคะสำหรับผู้คนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ขณะนี้น้ำท่วมบริเวณเขตเศรษฐกิจแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะที่เขตเทศบาล น้ำอาจจะยังสูงอยู่ แต่ก็ยังถือว่าลดลงไปมากจาก สาม วันที่แล้วค่ะ ตอนนี้ผ่านจุดวิกฤตหนักที่สุดไปแล้ว แต่ว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพบรอยรั่วที่ผนังกั้นน้ำอีกครั้งนะคะ ขณะนี้กำลังเร่งซ่อมแซมคุณวราวิช ฉิมมณีลงพื้นที่นะคะสำรวจชุมชนบริเวณโดยรอบพบว่าประชาชนเริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนพร้อมที่จะย้ายกลับเข้าไปกันอีกครั้งค่ะ ติดตามรายงานสดนะคะ จากคุณวราวิช ฉิมมณีรายงานจากอำเภอเมืองสุโขทัยธานีค่ะ คุณวราวิชคะ
ขอบคุณครับคุณณัฐฐาครับปัญหาต่อไปของชาวบ้านคงจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูนะครับการทำความสะอาดขณะนี้เริ่มพบปัญหาขยะและก็ดินโคลนที่มากับน้ำท่วมนะครับนั่นอาจจะหมายความว่าชาวบ้านเริ่มที่จะมั่นใจในสถานการณ์ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะสามารถควบคุมได้แล้วนะครับส่วนจุดที่พนังกั้นน้ำแตกเป็นระยะทางประมาณยี่สิบเมตรนะครับตอนนี้พบจุดรอยรั่วเล็กๆแต่ว่าถ้าเทียบกับเวลาเวลาที่เครื่องสูบน้ำนั้นทำงานในหลายจุดก็เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าน่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไปดูภาพที่ผมเข้าไปสำรวจเมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมานี้ครับ ผมเข้ามาสำรวจในชุมชนราชธานีนะครับซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างจากจุดที่ผนังกั้นน้ำแตกไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับและจุดนี้เคยน้ำท่วมสูงที่สุดมากถึงหนึ่งเมตรวันนี้ก็จะเห็นภาพที่ชาวบ้านเริ่มที่จะเข้ามาทำความสะอาดบ้านของตัวเองถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ทำความสะอาดได้เพราะว่าเพิ่งจะลดจริงๆก็คือวันนี้
ถนนอะไรนะขออีกที
ที่เห็นอยู่ก็คือเริ่มจะมีปัญหาเรื่องของขยะ
จรดวิถีทอง
แล้วนะครับแต่ละบ้านก็นำขยะออกมาเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปคุยกับคนที่เพิ่งจะเข้ามาบ้านวันแรกครับ
จรดวิถีทองโอเค ไม่มีครับยาวเลยครับ
นี่ฮะ จะเห็นว่า ขนขยะออกมาหน้าบ้านค่อนข้างเยอะนะครับปัญหาคือขี้โคลนขี้ดินที่ออกมาจากบ้านเนี่ยเยอะทีเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้มีอุปสรรคอะไรบ้างครับคุณลุงที่การทำความสะอาดบ้านนะครับ
อ่าอุปสรรค ตอนนี้ก็เกี่ยวกับ พวก สวะสเกะอะไรมันเยอะมาก
ขยะเยอะมาก
ของหาสิ่งสกปรกก็เยอะมาก
ครับ
ครับ
วันนี้วันนี้เพิ่งเข้าได้วันแรกใช่ไหมครับ
เพิ่งเข้าได้วันแรกเพิ่งยุบได้วันนี้เมื่อไม่ตอนเย็นนี้
ครับแล้วข้างในมีอะไรเสียหายบ้างครับ
ครับ เสียหายก็มีก็พอประการ มีตู้ตู้เย็นก็มี
พอจะพาขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ตู้อ่า ฮะ
นี่ครับนี่คือสภาพ ภายในบ้านนะครับของ คนในชุมชนราชธานีนะครับ เข้ามาในบ้านน้ำสูงที่สุดนี่เท่าไหร่ครับตอนที่เข้ามา ประมาณหัวเข่าเข้ามาในบ้านแล้วมีอะไรเสียหายหนักๆบ้างในบ้านนี้
พอดีกำลังทำทำห้องห้องน้ำอยู่เลยก็
ซ่อมห้องน้ำด้วย ห้องน้ำยังทำไม่เสร็จเลยยังขาดล้างจานอยู่ด้วย
ครับ เราจะเห็น คราบน้ำนี่นะครับ อันนี้คือเพิ่งลดเลยนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆในชุมชนราชธานีนะครับหน้าปากซอยนั้นน้ำประมาณที่ตะตุ่มนะครับแต่ว่าเดินเข้ามาเรื่อยๆก็ลึกประมาณครึ่งแข้งชาวบ้านบอกว่ายังมีบางส่วนที่น้ำอาจจะลึกเลยหัวเข่าขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าบางบ้านนั้นยังอาจจะยังไม่แน่ใจยังไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดนะครับมีบางบ้านเท่านั้นที่เริ่มที่จะเปิดไฟเข้ามาทำความสะอาดแล้วดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ยังมีหลายส่วนทีเดียวที่ยังถูกปิดอยู่นะครับ ผมเดินสำรวจเข้ามาถึงจุดที่พนังกั้นน้ำแตกนะครับตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งจะเห็นว่ายังมีน้ำไหลเข้ามาอยู่นะครับที่เห็นที่ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นรอยรั่วเล็กๆเท่านั้นแต่ว่ายังสามารถควบคุมได้ถ้าเทียบกับปริมาณของเครื่องสูบน้ำที่วางไว้ตามจุดต่างๆตรงนี้มีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบเวลากับที่เครื่องสูบน้ำทำงานกับรอยรั่วที่เห็นอยู่นี้สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ภายในตัวอำเภอเมืองได้นะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ยังเฝ้าระวังอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พวกเขาต้องทำอะไรกันบ้างจะลองเข้าไปสอบถามดูนะครับ นี่คือจุดที่เป็นจุดที่วางกระสอบทรายแล้วก็บิ๊กแบ็กขนาดใหญ่ทางด้านในนะครับจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ ห้าหก คนนี้นะครับที่ยังเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้หน้าที่ของพี่คือต้องทำอะไรบ้างครับ
เฝ้าระวังดูแลไม่ให้เขื่อนแตกหรือไม่ให้น้ำน้ำไหลมากกว่าเดิม
ครับอุปสรรคที่เห็นอยู่ณวินาทีนี้คืออะไรบ้างพี่
ครับ ณวิธีนี้นะครับมันจะมีน้ำซึมออกทางช่องใน พวกเสาไฟครับเพราะว่ากระสอบทรายมันมันมันอุดยังไม่แน่นพอแต่เดี๋ยว
ครับแต่ว่ามันน่าเป็นห่วงมากขนาดไหนถ้าเทียบกับที่เครื่องสูบน้ำทำงาน
ไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับ ครับไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเครื่องสูบน้ำเรามีเยอะ
ครับ
ครับ
วิธีการทำงาน วิธีแก้ปัญหาต้องทำอะไรบ้างถ้าเจอรอยรั่วแบบนี้ครับ
ถ้าเจอ รอยรั่วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีมากขึ้นเราเราแจ้งแจ้งทางทางท่านผู้ว่า
อืม
ครับ
ถ้าดูภาพจากช่วงข่าวก่อนหน้านี้นะครับที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจสอบสถานการณ์ที่นี่จะเห็นว่าระดับน้ำในช่วงนั้นประมาณ สี่ถึงห้า โมงนะครับอยู่ที่กระสอบทรายด้านนี้นะครับผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงนั้น ถือว่าลดลงมาน่าจะประมาณหนึ่งฟุตน่าจะหมายความว่าเครื่องสูบน้ำยังคงทำงานได้ดีนะครับหมายความว่าถ้าไม่มีอุปสรรคหรือว่าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นสถานการณ์ที่นี่น้ำน่าจะลดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ
ไอ้น้ำที่เราเห็นที่ไหลอยู่เนี่ยครับมันคือ ยังมีบางส่วนที่ยังรั่วอยู่นะแต่ว่า โดยรวมแล้วถ้าเทียบกับ
จุดนี้นะครับคือถนนจรดวิถีทองจะเห็นว่าก่อนหน้านี้น้ำนั้นท่วมประมาณฟุตบาทนะครับไม่มีรถสัญจรไปมาแต่ว่าวันนี้วิถีชีวิตของชาวบ้านเริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติรถถ่ายทอดสดของไทย พี บี เอส ก็สามารถย้ายมาที่จุดนี้นะครับห่างจากพนังกั้นน้ำแตกไม่เกินสองร้อยเมตรย้ายมาที่จุดนี้เป็นวันแรกนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเครื่องสูบน้ำไม่มีปัญหาและรอยรั่วเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่น่าจะกลับมาเป็นปกติภายในสองวันนี้ครับคุณณัฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณวราวิทย์คะ เข้าสู่ช่วง